อยู่ที่ใจกลางเมืองควีนทาวน์นะครับ แล้วก็มา ดูร้านแฮมเบอร์เกอร์ร้านดังครับ Fergburger นะครับ คิวยาวมาก
Fergburger ร้านเบอร์เกอร์ชื่อดังใครมาควีนทาวน์แล้วไม่ได้กินเหมือนมาไม่ถึงควีนทาวน์ คนบอกว่าถ้าได้กินเบอร์เกอร์เจ้านี้แล้วจะไม่อยากกินเบอร์เกอร์ที่ไหนอีกเลยครับ มีเมนูให้เราเลือกมากมายครับ ส่วนที่เราเลือกจะเป็นเมนูแนะนำครับ เมนูที่ชื่อว่า Fergburger ของเขานั่นเอง
With cheese cheddar cheese and Bombay chicken pork and
บรรยากาศภายในร้านก็เป็นร้านที่ไม่ใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่คนจะซื้อแล้วก็จะออกไปกินข้างนอกกันครับ
First Burger จ้า ก็รอคิวสักพักนะตอนมาแบบคิวประมาณ10ของเราคิว60อ่ะ แต่ว่าก็โอเคอยู่ วันนี้เราซื้อมาสองอันนะ อันแรกจะเป็นเนื้อ อันนี้เป็นFirst อะไรวะ
Fergburger
First Burger เลย
ก็คือเมนูของเขาเลย
ใช่ นี่ดูข้างในดิ ก็จะมีเนื้อ
ว้า
มีชีส
ว
มีผัก
ว้าว
เป็นอะไรคะ
เบอร์เกอร์ที่อร่อยในสามโลก
เขาบอกอร่อยที่สุดในโลกนะ
ใช่ มีเบอร์เกอร์ไก่ ไก่อยู่ในนี้ครับ
อ่าโอเคชิมชิมอาชิมไก่ก่อน
โอเคครับ รอนานมาก
ชิมไก่
อาชิมไก่ก่อน
ว้าว
เดี๋ยวให้มารีวิวนะฮะ
อืม ขนมปังอร่อยมาก Yes ซอสอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมฮะ
อร่อยปะเป็นนะรอไม่นานแบบ
เมนูแนะนำ เมนูของร้านนะครับ อันนี้เมนูของร้าน
ยังไม่ถึงไส้
ยังไม่ถึงไส้อ่ะเดี๋ยว
ซอสอร่อยมาก
อร่อยมาก ก็คือถือว่าเป็นแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่อยู่นะ
ใช่
ใหญ่อยู่นะ
แต่ก็ไม่ถูกนะ400
400 บาท
แต่ก็ราคาที่
เท่าไหร่เป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยมากซอสอ่ะมันแบบค่อนข้างกลมกล่อมอ่ะ
อ่า
แบบเปรี้ยวหวานแล้วก็มีนัวนัวแบบ มายองเนสด้วยมันก็เลยแบบอร่อย
โอเค โอเคครับเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับผม ที่กินนิ้วก่อนค่ะ